สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องครูตั้ม นครินทร์นะครับ FC น้องอิงนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึงนะครับก็มีลูกศิษย์นะครับจากศิลาลาดนะครับทางโซนราศีนะครับ
ขี้กิ่ง
เรียกว่าเป็นทางโซนราศีหรือโซนศิลาลาดเนาะ
ศิลาลาด
นะครับผมทางโซนศิลาลาดนะครับบ่แม่นอำเภอราศีเนาะนะครับใกล้ๆกันแหละครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ได้มาหาแต่เช้าแต่เช้าครับมื้อนี้ก็เป็นลูกศิษย์นะครับรุ่นถือว่ารุ่นน้อยอยู่ครับบ่ทันได้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเพิ่นก็มาเรียนร้องเพลงนำผมนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มา นำกันหลายคนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ครับผมมานำกันสามคนเนาะครับวันนี้เนาะ
ค่ะ
วันนี้มี
คุณแม่ค่ะ
นี่ครับคือคุณแม่
แล้วก็อหนู
นี่คือน้อง
วันนี้มาค่ะ
น้องวันวิวา
หนู
จ้ะ
นะครับ วันวิวา
ศรีสะเกษจ้ะ
จากศรีสะเกษอยู่บ้านไหนหนู
บ้านคีกิ่งจ้ะ
บ้านขีกิ่งนะครับ ออกไปทางเส้นร้อยเอ็ดเนาะแม่นบ่ใกล้ๆทางพุ่นเนาะ
ค่ะส่วนไหนค่ะ
จ้ะ
โซนร้อยเอ็ด
โซนร้อยเอ็ด
มื้อนี้คิดจังได๋คือได้มาเรียนกับครูตั้มมื้อนี้
หนูมักแหมจ้ะ หนูเป็น FC อุ๋งอิ๋งจ้ะ หนูเห็นเลาร้องหนูก็อยากร้องอยากรำคือเพิ่น
อ๋ออยากร้องอยากรำหนูอายุจักปีแล้ว
ประมาณ 10 ขวบ
10 ขวบมื้อนี้มากับไผมากับน้าบ่เอามากับน้านำนะครับมื้อนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตานะครับเนาะ
น่าจะ
พ่อแม่ค่ะ
พ่อแม่เอาแม่ชื่อหยังครับนี่
แม่ชื่อสุภัตตาค่ะ
แม่ชื่อสุภัตตาอยู่บ้านก็แล้วไร่แล้วนาแล้วเนาะ
แล้วค่
แล้วล่ะจ้ะ
อ๋อนี่ครับคือบรรยากาศนะครับ
ะ
ตอนเช้าๆเนี่ยครับพี่น้องครับกับบ่เช้าปานใดแล้วเริ่มสวยแล้วครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพานะครับพี่น้อง FC นะครับมาฟังน้ำเสียงของน้องเบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิร้องส่ำใดนะครับคือเพิ่นตั้งใจมามื้อนี้นะครับก็คือเป็นการเรียนพื้นฐานครับเรียนพื้นฐานในการร้องเพลงนะครับการร้องเพลงให้ถูกวิธีนะครับควบกล้ำรอเรือลอลิงนะครับหรือว่าคำสั้นคำยาวนะครับการออกเสียงการเก็บคำนะครับก็สิได้ฝึกสอนให้เพิ่นนะครับ หลักสูตร 10 มื้อครับนะครับหลักสูตร10 มื้อนะครับเนาะก็สิให้เพิ่นลองให้ฟังซะก่อนนะครับว่าเพิ่นได้ประมาณส่ำใดนะครับก็สิได้บอกได้สอนเพิ่นถูกนะครับเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงของน้องวันนี้ว่าเลยกันแล้วกันครับ
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องวันวิวาเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า มาจากบ้านคีกิ่ง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษจ้า
ขยับเข้ามาอีกใกล้ๆสิร้องเพลงหยังมื้อนี้
เอิ้นฮักนางเอกน้อยจ้ะ
เพิ่นหาได้อีกหน่อยลองลำเบิ่ง
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน รินสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไสเด้นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้อ้ายไปอยู่ไส สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยฮอดใบหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องคืนนานมาอายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมื้อนี้นอรอยบ่เห็น เหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกฮ้อนคือถือก้อนขีดทานไฟลนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนมื้อนี้น้อน้องหัวใจล้นคือหอดแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องเจอสันลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องเจอสันสายลมเวิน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 น้ำสมัยถึงหานวันเคียงไอ้บ่ติงใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้อน้องก็ซ้ำนางเอกหน่อยน้องนั้นด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยหลงฮักนาง ก็บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยเทียมนางน้อยให้คอยหำฮอนบ่คือตัวหลากอายจังมักอายจังสะออนนางเอกไงเจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา อยากเศร้าลำขึ้นเมื่อบานก็ยังมีงานข้างหน้ารออยู่สิสู้แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลคู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องค่อยและน้องค่อยท่าอยู่ให้ขึ้นมาอยู่แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคันบ่วังไล่ไล่บ่ลืมลายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเก็ดบ้านน้องบ่ห่างก็เลยทางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกาสิทาตายเป็นหมาน้องกาสิกนเครียดเป็นคนน้องบ่ได้หายมาเด้อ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 ละมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนในใจคืนคงให้คืนคงเออ
ร้องเพลงหอบฝันมั้ง หอบฝันมาหลังฮ้าน
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องเทีย ลำบาก ออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวัน ให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำและพรำเก็บบุญมสามอย่างนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงาน ในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หน้าวงแห่งดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อายุพอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บอกเขินว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเชื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาวผู้หอบฝัน มาหลังหัน
ครับผมเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับหลังจากที่ น้องวันวิวานะครับ เพิ่นก็ได้ลองให้พี่น้อง FC ได้ฟังนะครับ เท่าที่ผมได้ฟังนะครับก็ ข้อผิดพลาดก็หลายอยู่ครับ เพราะว่า น้องบ่ทันเข้าใจในการร้องปานใดนะครับ เพราะว่าบางคำก็ร้องบ่ทันสุด คือเพลงกลอนลำนี่ผิดพลาดหลายเลยครับ แต่ว่าเพลงช้านี่ก็ยังมีบ่หลายก็มีอยู่แต่ว่าก็มีบ่หลายปานใด แต่ว่าทั้งกลอนลำสิหลายแหน่ เพลงช้าก็บางคำก็บ่ทันได้แตะคีย์ หนูลองเกิน ไอ้เกินฮักนางเอกหน่อยไหม
สาดส่องสายตาจนแข็ง
บ่แม่นเกินมาเกินอันแรกเลย
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไสเด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปี อ้ายไป อยู่ไส
สิประมาณ มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้ม สาดสายตา มองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่เราต้องเล่นเสียงจักหน่อย
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้มสาดสายตา
เดี๋ยวแก้มรินสองพวงแก้ม
รินสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่
สาดสายตา แนมแนมแล้วแนมแนมแล้ว
แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี
ก็บ่เห็น
่
พี่ก็บ่เห็น พี่
แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไส เด้นอ
มองอยู่ไสเฮาจะออกสาย อยู่ไสเด้นออยู่ไสเด้นอเอาเบิ่ง
อยู่ไส เด้นอ
อยู่ไสเด้นอ
อยู่ไส เด้นอ
อย่าให้มันออกสระอาให้มันออกสระไออยู่ไสเด้
อยู่ไส เด้นอ
อยู่ไสเด้นอ
อยู่ไสเด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวท
เดี๋ยวนะ
ี
คือบ่มาพอ
คือบ่มาพอกันหน้าเว
เดี๋ยว มองพ่อเนี่ยมันสุดก่อนคือบ่มาพอ
คือบ่มาพอกันหน้า
เดี๋ยว มาพอ
คือบ่มาพอกันหน้า
บ่มันบ่สุดมองพ่อ คือบ่มาพอ
คือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องแทงใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อ้ายไป อยู่ไส
ดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีไหลอยู่นิดนึง เพราะว่า ลูกเอื้อนมันหลายไปบางเทื่อ นี่แหละคือว่าเราต้องคุมเสียงให้มันได้เข้าใจบ่ เอาหอบฝันมาหลังฮ้านใหม่เบิ่ง
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก
ที่ยังลำที่ยังลำบาก
ที่ยังลำบาก
เอาใจมันออกลำมัน ที่ยังลำบาก
ที่ยังลำบา
ให้มันสุดก่อน
ก
ที่ยังลำบากเอาใหม่เบิ่ง
ที่ยังลำบาก ที่ยังลำบา
มันหลายไป
ก
ที่ยังลำบาก
ที่ยังลำบาก
เอาไหมก่อนอันนี้มันน่าจะได้ครับ ก่อนหน้านี้ไหมก่อนที่ยังลำบากนั่นเอง
ภาพจำคือหน้าแม
แม่
่
พ่อ
พ่อกับน้องที่ยังลำบาก
ที่ยังลำบากลำที่ยังลำบาก
ที่ยังลำบาก
เอาไหมภาพจำไหม
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก
เออ
ออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี
ให้มีที่พึ่งที่พัก
้ ได้มีที่พึ่งที่พักมีชี
เดี๋ยว ครูสิบอก คำว่าพักมันเป็นคำตาย คำตายมันเป็นคำที่หางเสียงมันหน่อยเข้าใจบ่ หนูต้องไปเก็บคำอยู่ที่จมูก คำว่าเหมือน มันสิเก็บคำแบบเดียวกันกับคำว่าหักเลย คำว่าหักก่อนหน้านี้มันสิร้องว่าจั่งใดก่อน เอกตาดำๆหอบุตรม.3จบกศน.ภาพจำคือหน้าแม
จำคือหน้าแม่่
พ่อ
พ่อกับน้องที่ยังลำบาก
กับน้องที่ยังลำ
ออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวันให้คนที่ฮัก
เออหนูเก็บไปสิเห็นไหมหนูเก็บแบบนี้
ได้
ว่าคนที่ฮัก มันคำว่าพักก็คือกันเพราะมันเป็นคำตายเข้าใจปะ เอาหนูต่อเบิ่ง
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบา
หนู
ก
ที่ยังลำที่ยังลำบาก
ที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวันให้คนที่ฮัก
ให้คนที่ฮัก
ให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พั มีชี
ได้มีที่พึ่งที่พัก
ได้มีที่พึ่งที่พัก
เออ
มีชีวิตดีกว่านี
มีชีวิตดีกว่านี้
้ มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำเลยพลำเก็บบุตร
เลยพับเลยพับ
เลยพำเก็บบุตร
เลยพับเลยพับ
เลยพับเก็บบุตรม.3อย่างนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี
ในเส้น้ ทางนี้
ในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมีขอเพียงได้อยู่ในองค์ หอบเอาความฝัน
เดี๋ยว
มา
หอบเอาความฝัน
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังคาน
มองก็ว่าหลังนี่อย่าให้มันออกหลัง มาจอบอยู่หลัง หาน
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังคาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้
หนู เอื้อนอีกได้บ่
ให้ได้พบพ่อ
นี่มันยังไหลอยู่นิดนึงเมื่อได้พบพ่อ
กับ ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าองค์
มันยังไหลไปนิดนึง
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าองค์แห่งดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อายุพอ
เดี๋ยวดีๆลองดีๆมั้ง ต่อไปพอได้อยู่พอ
ต่อไปพอได้อยู่พอ
พอได้ ต่อไปพอได้ พอได้อยู่พอ
ตอบ
ใบ
ไป
พอได้
ต่อไปพอได้อยู่พอ
มันคนละคีย์ต่อไปพอได้พอได้หนูพอได้หนูมาคนละอันพอได้
ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่า
พอได้ ต่อไปพอได้
ต่อไป
โนโน
พอได้
พอได้
ต่อไปพอได้
อ่า
อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม
ประมาณ คือล้างถ้วยคือล้างถ้วยล้างสาม
ต่อไปพอได้อยู่พอ
พอได้
ต่อไปพอได้อยู่พอ
พอได้
ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม
แสดงว่าคีย์บ่ถึงอ้าวบ่เป็นหยัง
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลัง
ให้เรียน ให้เรียนให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ
ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่น
กลอน
ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเถื่อม
เรียนยังบ่ทันหันลิ้นแต่ว่าเราจะหันลิ้นหลายแรงเกินไปพอดีพองาม
ี
ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ
ให้เรียนร้องให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่น
กลอนกลอน
ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี
FC
FC นำเขา
กราบลงตัก
กราบลงตังลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาวผู้หอบฝัน มาลังหาน
เป็นจั่งใดบัดนี้ รู้ข้อผิดพลาดเจ้าของหรือยัง เพราะว่าบางคำคือเราอย่าเก็บให้มัน ลากยาวเกินไปมันคำปกติมันอาจจะเป็นคำสั้นนะจ๊ะ หนูก็ไปลากเป็นคำยาวมันคำว่าหลังจั่งซี้หนูเอาเป็นหลางจั่งซี้เข้าใจบ่ มันก็เลยกลายเป็นผิด คำบ่ชัด แล้วก็บางคีย์ก็บ่ทันถูกคีย์มันนิดเดียวเฉียดๆ แต่ว่าก็ ฝึกนี่ล่ะครับในการร้องเพลงก็สิประมาณนี้ ฝึกร้องให้ถูกวิธี เพราะว่ามันก็บ่ได้มีหยังหลายในการ ผมก็สิเอาเพลงที่เพิ่นร้องได้เอามาติวให้เพิ่นเข้าใจในการร้องนะครับ เพราะว่าน้องยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่า ยังเป็นหมอลำบ่ทันได้ครับถ้าแม่นมาเรียนลำก็ต้อง อายุต้อง หลายกว่านี้ ตอนนี้ยัง10 ขวบอยู่นะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับฝากติดตามน้องนำกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้อง วันวิวานะครับน้องวันวิวานะครับเนาะหรือว่าติดตามที่ Facebook หนูมี Facebook บ่
มีจ้ะ
Facebook ชื่อว่าจังได
วันวิวาทองสุด
ครับผมก็ฝากพี่น้อง FC นะครับซอยติดตามให้กำลังใจ น้องนำกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ